กมธรรม
ครับผม
สิทธิ์วัดต้นเรือ
เอากุ้งแยกกุ้งใช่ไหม
เจ้าอาวาสวัด กระเหมา รองเจ้าคณะอำเภอกบินทร์
รีบซื้อก่อนที่แม่ค้าจะไปเมานะบอกแค่นี้แหละ
พระครูจันทร์
แม่ค้าจะไปอยู่กับโพจนออโกยเยอะ
ทัศเถพระครูวุฒิ
เดี๋ยวกูมีภาษาบางโพแล้ว
วัดทุ่งน้อย เจ้าคณะตำบลศรีมหาบัวพระครูสิริชัยสถิต แห่งวัดสัมปตาเจ้าคณะตำบลสัมปทวน แล้วก็พระครูทวีเตติ
แวะก่อนได้ค่ะไม่ต้องกลัวกระเทยค่ะเข้ามาเลยค่ะ
ยาน วัดพระปฐมเจดีย์เลขาเจ้า เจ้าคณะจังหวัดนครปฐมอันนี้ก็เป็นเถรานุเถระ ที่ จะมาร่วมในงานหลวงปู่ อนุโมทนาจาก
แวะก่อนได้ค่ะไม่ต้องกลัวกระเทยค่ะเข้ามาเลยคุณพี่
ได้นะเอาแล้ว
เข้ามาพิสูจน์ให้รู้ว่ากระเทยปากหมาจริงไหม อีกชุดหนึ่งใช่ไหม
วัตถุมงคล
ได้ครับผม
เจ้าสัว หกนะ เจ้าสัวหก ได้เลยครับ
แวะก่อนได้ค่ะเข้ามาเลยค่ะลูกค้าค่ะอย่าได้กลัวค่ะอย่าได้กลัว
เจ้าสัวสี่
อย่าได้แคร์อย่าอย่าได้แคร์กับแค่ดราม่าที่ด่าหนู
ไม่ใช่นี่ ไม่ใช่ไม่ได้หก เจ้าสัวมีห้าห้าสีเลย
ไม่ด่าไม่ลงเฟซด่าหรอกไปด่าหลังบ้านเลย
ไม่ได้หลังบ้าน
ไปด่าหลังบ้านเลย
เอาเรียนอีกครั้งหนึ่งสำหรับรถยนต์ที่จอดอยู่บริเวณวัดกลางบางแก้ว ท่านอาจจะหาที่จอดดีๆได้ แต่ รู้ไหมว่าถ้าเกิดมาดูแล้วรถจักรยานยนต์เนี่ย มีเยอะจะมาล้อมหน้าล้อมหลังล้อมกลางท่านออกไม่ได้ออสโมเอสเริ่มเมื่อไหร่นู่นถึงจะออกได้ เพื่อความไม่ประมาท ไปจอดนู่นเลย ที่วัดตุ๊กตา เรามีเจ้าหน้าที่อปพร คอยบริการ
โอ้ตักตกลูก
ที่วัดใหม่สุบริธาราม เรามีเจ้าหน้าที่อปพร
แวะก่อนได้ครับผม
บริการอย่างดีรับรองว่าท่านจะออกเวลาใด หลังจากที่ ดูออฟโรดเอสสักพักหนึ่ง
ซื้อไหมจ้าซื้อไหมจ้าแปดสิบก็มีนะยำปูม้ายำ
ก็
แปดสิบหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
กุ้งสด
จะกลับ
ยี่สิบครับผมแล้วแต่ขนาดค่ะลูกค้าค่
กุ้งแปดสิบ
ได้ทันที
ะ
มาแล้วมาชิมดูชิมเจ๊เบียร์
แต่ถ้าจะเด็กพี่เบียร์ก็จะมีแบบว่ารางวัลแบบว่าน่ารักน่ารักแบบว่า
ไม่แน่ แต่เพราะว่าอาจจะมีรถ
ถูกๆให้ค่ะลูกค้าแต่ว่ารอให้คนมาน้อยๆก่อนเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวต้องลดให้หมดทุกคน
ยานยนต์ มาหลายพัน ล็อกคอด้วย แล้วก็ข่าวดีนะ
แวะก่อนได้ครับไม่ต้องกลัวกระเทยค่ะ
สำหรับท่านที่จะ
ยังร้อนๆอยู่ดิ
ขึ้นมารำวงเนี่ย
แวะก่อนได้ครับผม
เรื่องบัตรรำวง บอก ให้ท่านได้ทราบว่าหนึ่งร้อยบาทรำได้ทั้งคืน ทั้งวันไม่ใช่ทั้งคืนอย่างเดียว
เห็นไหมพอลงแป๊บคนด่าชิบหายหมดเลย
นะหนึ่งร้อยบาทนี่ รำได้ทั้งคืนเลยทีเดียว
ด่าเต็มไปหมด
นึกอยากจะรำก็รำนึกอยากจะนั่งก็นั่ง
ไอพิมพ์โพสต์ลงคนด่าเต็มไปหมด อีพวกผี
มีก็ยืนมีนั่งด้วย
อีพวกผี อีผีทั้งหลายอะ
รอบนี้ก็ชอบจังหวะสามชา
แล้วไปใครอยากจะด่าช่างแม่งมึงไง
รอบหน้าไม่ชอบจังหวะตะลุงก็ พักผ่อนได้
ใครอยากจะบ้าตามโซเชียลก็แต่เอาไปสิ
แต่ถ้าเกิดว่า อยากจะ เป็นทุกข์ ในด้านของ
สวัสดีค่ะแวะก่อนได้ค่ะลูกค้าเข้ามาก่อนค่ะไม่ต้องกลัวกระเทยค่ะเข้ามาเลยค่ะ
จะเป็นสามชา รำวง อะไรก็ชอบหมดแล้วก็อยู่บนเวทีทั้งคืนเขาก็ไม่ว่า นะแต่ถ้าเผื่อว่า มันเมื่อยมันปวดมันเมื่อย เหงื่อมันออกเยอะ
สวัสดีครับผม
กำลังมันถอยเอามานั่งให้ดีนะเออหนึ่งร้อยบาท รำได้ทั้งคืนเลยทีเดียว อันนี้รายได้เป็นของวัด แต่คนจัดเป็นของคณะกรรมการ ซึ่ง ในคณะกรรมการเนี่ย
สวัสดีค่ะแวะก่อนได้จ้า
ก็ ได้รวบรวมนะ เอ่อเอามาจ้าง ออสโอเอส โดยที่ทางรัฐไม่เกี่ยวนะเงินทำบุญนั้นไม่ได้
หล่อนแยกดิ
เอ่อเล็ดลอดไปไหน นะ อนุโมทนาจะโอทำบุญหนึ่งร้อยบาทขอประกาศอนุโมทนา
แวะก่อนได้ค่ะ
สาธุขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เอ่อข้าวอย่าได้ขาดหม้อคออย่าได้ขาดสร้อยสร้อยจะได้ขาดแหวน แหวนจะได้ขาดใจ นะ เอ่ออนุโมทนาโสพลังติดหลวงพ่อ ติดหลวงพ่อบุญช่วย เอ่อบุญชอบเอ่อคนขับรถหลวงพ่อ ตอนนี้ในด้านของการประชาสัมพันธ์เนี่ยสมชายกลับไปบ้านแล้ว
แวะก่อนได้ค่ะ
และมาถึงแล้ว เพราะฉะนั้นก็สลับสับเปลี่ยนกันไป นะ เอ่อ คนตรง